กินเอ่อ ข้าวหน้าร้อนรอบสองอาหารฝรั่งแต่บ่หม่อมแจ่วดอกค่ะแม่ย่าน้อยค้นหาแจ่วเก่าแล้วค่ะบ่ไหวแล้วค่ะก็สิมากินอาหารฝรั่งนำเขาแล้วบ่ บ่บ่แล้วท้องดอก มีแจ่วเก่าเหลือมีแจ่วตะไคร้เหลือก็มีแจ่วบองเหลือ เอามากินกับ ใจจริงว่าสิตำบักหุ่งกินแต่ว่าขี้คร้านและอีกอย่างหนึ่งเขาตั้งผ้าเข่าแล้วเนาะฉันสิมางมตำบักหุ่งอีกขี้คร้านเถียงกันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อวานนี่ถ่ายรูปให้เบิ่งมันบ่เวิร์กปานใดเพราะว่าเมื่อวานฝนตกมื้อนี้ทุ่มหนึ่งเห็นบ่แดดออกเปรี้ยงๆ มื้อแลงนี่คิดว่า บรรยากาศตอนหกทุ่มน่าสิดีเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะถ้าถ้าหกทุ่มแล้วอากาศโอเคเปิดเป็นใจคือจั่งมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อวานฝนตก ตอนหกทุ่มกว่าแม่น้อยลุกขึ้นมาถ่ายรูปให้เบิ่งเอ่อถ่ายคลิปให้เบิ่งมันก็ยังมืดอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็ยังแจ้งอยู่แต่มันก็มีฝนเนาะ กินข้าวกับแจ่วกับไข่กับไข่ปลาคาเวียร์เขาแต่งมาอย่างงามแล้วแม่ยายน้อยมากินกับแจ่วเห็นบ่
Who you talk with? Hey, who you talk with?
Hela tiden varför du frågar what you what you talk with I say so video.
Ja.
YouTube YouTube.
Jaha.
Fråga varje gång.
Ja.
Ja, igår också. Förra går också. När jag tar what you talk with what you talk with Kom ihåg eller? Skål.
Mm.
Nej, måste vänta. ถามเฮาอยู่ได้ว่าเฮาบอกกับผู้ใดบอกไปยามใดก็ถามอีกแล้ว มันสิถามเฮ็ดหยังล่ะก็ยังมาเว้ากับ YouTube YouTube
Skål.
Skål. มันบ่แซ่บดอกพี่น้องกินไปซั่นล่ะตามมารยาทจริงๆไม่น้อยบ่มักเด้ บางเทื่อก็ ความบ่มักของเราบางเทื่อก็ ต้องฝืนเฮ็ดในบางครั้งนะ เพราะว่าประเพณีเขาแบบนี้ เราก็ ต้องเฮ็ดนำเขาแบบนี้คือกันแหละ แล้วก็บ่เฮ็ดนำทั้งหมดนะคะ กินนำได้แต่ว่าเจ้าสิกินเจ้าก็กินไปแต่ข้อยสิกินแบบแบบในสไตล์ของข้อยจั่งซี้นะ อืมบ่แซ่บเนาะ อยู่แปดปีก็บ่ได้มักเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะสิมาบังคับกันก็บ่ได้เนาะพี่น้อง กินข้าวกับไข่กับแจ่วแห้ง ฝืนกินไปก่อนมื้อแลงจั่งตำบักหุ่งกิน ยอกฮอ
Jay.
หืม การอยู่ร่วมกันเกินสองคนหรือว่าอยู่กันแบบผัวเมียหรือว่า อยู่กันแบบนี้พี่น้องบ่ว่าแต่คนไทยหรือคนต่างชาติ มีน้อยว่าบ่ต่างกันดอกบางทีความมักบ่คือกันบางทีก็ต้องฝืนเฮ็ดถามว่าฝืนเฮ็ดได้หลายแม่ใหญ่น้อยก็บ่ฝืนเดะ แม่น้อยสิฝืนเท่าที่แม่น้อยฝืนได้ ยกตัวอย่างเช่นแบบ ยังกินข้าวจั่งซี้นะคะ กินนำได้อยู่อาหารเจ้าจะเฮ็ดหยังมาข้อยก็กินนำได้แต่ข้อยจะต้องหาแจ่ว หาน้ำพริก ซึ่งก็ดีอย่างหนึ่งคือ เราก็ยอมรับในตรงที่เราเป็นเราไง เออเจ้ากินบ่ได้เจ้าก็หาน้ำพริกหาหยังเจ้ากินกับข้าวก็ได้จั่งซี้นะ ก็เลยบ่ต้อง เลยกลายเป็นว่าบ่ต้องเถียงกันบ่ต้องผิดกัน Den där annat kompani eller förut det jättesatt idag det jättegott.
Visst.
Mm.
Sometimes olika kompani.
Ibland åh jävla sart.
Ja. Ja. You want to have, have potatoes here?
Nej.
Oh, oj. Oj.
บ้านแม่ใหญ่น้อย มี ข้อตกลงกันว่า ถ้าหากเป็นเทศกาล ก็ต้องให้เกียรติเทศกาลก็คือต้องอยู่บ้าน มีกิจกรรมร่วมกันในบ้านตามเทศกาลถึงเวลากินหยังก็ต้องกินหมายถึงว่าเทศกาลนี้กินนี่เทศกาลนี้เขาเป็นอันนี้ก็ต้องเฮ็ดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นมื้อปกติก็ใช้ชีวิตอิสระของไผของมัน แล้วบ้านอื่น ก็บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดกันเนาะค่ะ แล้วแต่ข้อตกลงกันนะ ถามว่าข้อนี้มันยังรับได้บ่รับได้ ถือว่าโอเค เพราะว่าเขาก็ให้อิสระเราหลายเรื่อง อย่างอยากไปเที่ยวผับอยากไปบาร์หรือว่าอยากไปเที่ยวส่วนตัวแบบไปเรือสำราญสองสามมื้อไปผู้เดียวเขาก็ให้ไปอยากเฮ็ดหยังเขาก็ให้เฮ็ดดังนั้นถ้า แค่การที่เราสิมานั่งกินข้าวร่วมวงกันจั่งซี้ Pratar jag berätta vad vi äta จั่งเราสิมานั่งกินข้าวร่วมวงกันจั่งซี้บ่ถือว่าเป็น เรื่องฝืนใจแต่ว่า
Något vi dricka.
มีบางอย่างสโกน
Skål!
บางอย่างที่เขากินบ่ได้เขาก็ เลี่ยงๆบอกเขาเขาก็รู้แล้วว่าเขาบ่กิน แล้วเขาก็นั่งกินร่วมกันได้เนาะ เฮ้ยมื้อนี้ก็ เอา ป่นเอาแจ่ว ตำบักหุ่งมากิน นั่งกินในโต๊ะเดียวกันก็กินได้อยู่เฮ็ดได้อยู่พี่น้องมันก็บ่ได้ เขาก็บ่ได้ฝืนใจเราถึงขนาดต้องจำเป็นต้องมายอมรับ กินอาหารของเขาทุกอย่างซี้นะ น่าจะเป็นเทศกาลสำคัญสำคัญอย่างเช่น คริสต์มาส ปีใหม่ มีหน่อยบ่เคยได้ไปกินจ้ะบ่เคยได้ไปฉลองปีใหม่กับหมู่จักเทื่ออยู่นี่แปดปี เพราะว่า ทำโตที่ดีก็คือต้องยึดถือประเพณีเพราะว่าแฟนแม่น้อยเลา ให้ความสำคัญของครอบครัว ซึ่งเราก็ อันใดที่เราเฮ็ดให้เขาได้เราก็เฮ็ดจั่งซี้นะ เพราะว่าการอยู่ร่วมกันบางทีสิเฮ็ดเฉพาะสิ่งที่เราต้องการสิเอาแต่เฉพาะสิ่งที่เราชอบก็บ่ได้เดะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแชร์กันห้าสิบห้าสิบเมื่อเขายอมรับในสิ่งที่เราต้องการได้เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาต้องการได้แต่ในบางอย่างที่เราบ่มัก เราก็โต้เถียงเถียงได้คือกันเขาก็โอเค แล้วก็ตาอมว่า Som vi bor tillsammans. Om jag tycker om ät eller inte tycker om så jag kan berätta till dig den du vet. Vi kan bo tillsammans, inga fara. Jag har säga berätta till YouTube som min kompis kommer kolla. Någon person där de kan inte, det kan, de, de kan inte göra som mig. De har pratat om igår som jag fixar video den som vi pratar i balkong. Sen jag vaknade i morgon, i, på morgon. Kolla på YouTube som de kommer kolla. De har skrivit så många. Så de kan inte göra så där, så där, så där. Jag sa, måste säga till som vi bor tillsammans. Säga om du tycker om det, om du tycker om inte. Alla måste komma femtio femtio. De, de sa nej, jag kan inte. Jag sa måste. นี่หน่อยบอกให้แฟนฟังว่า บางคนที่ว่าเราฟังเมื่อกี้เนาะก็บอกให้เราฟังว่าที่ฉันบอกให้ โม
Where, where still people live?
Många länder.
Ja, ja.
Ja.
แม่น้อยก็ บอกให้แฟนฟังว่า การที่อยู่นำกันมันต้องคุยกันแล้วก็ต้องแบ่งครึ่งกันเนาะต้องแชร์กันที่ฉันเว้าอยู่ตอนนี้คือฉันเว้าเรื่องที่ว่าความเป็นอยู่ของเราสองคนแล้วเราต้องแชร์กันความรู้สึกอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่า บางคนแม่น้อยเข้าใจนะเพราะว่ามีหมู่หลายคนก็มานั่งจมกับแม่น้อยว่า บ่สามารถเฮ็ดอันนี้ได้บ่สามารถเฮ็ดอันนี้ได้บ่ต้องบ่สามารถสิเฮ็ดอันนี้ได้บางคนตื่นเช้าขึ้นมา เคยเฮ็ดให้เขาเคยโตแม่น้อยก็เว้าคำนี้ซะ เอา jag har inte slut om du vill vänta คุยจนว่าลืมว่าเราสิอั่นรินเหล้า ได้ <coughs> โอเค <laughs> Du vill halva ben igen คุยจนลืมมาแก้วเหล้าเบิดเขานั่งท่ากินตัวเองบัดแก้วเปล่าเขาสิซนแก้วละแก้วเบิดพี่น้องเอ้ย เอาชน
Så.
โชคดีค่ะ
Lägg upp.
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวแม่ใหญ่อัดคลิปหน้าอัดต่อเนื่องเลยค่ะแต่ว่าซอยซอยคลิปเนาะค่ะเพราะว่ามันยาวหลายมันโหลดยากนะคะ ได้รักจากใจจ้า